ບ້ານບ່າວຍອดນະພີ່ນ້ອງ ກໍຈະບໍ່ໄດ້ໃຊ້ລົດແບບນີ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ລົດยี่ห้อนี้ ส่วนมากก็จะใช้รถจีนนะ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อนะ แบบนี้มันค่อนข้างที่จะแพงมาก ถ้าบ้านบ่าวยอดเงินกีบเนาะ ก็ 30 กว่าล้านเนาะ 30 กว่าล้านกีบ ก็คือคนปกติคือจะไม่ค่อยซื้อเนาะ สวัสดีครับ ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຍອດຈະມາຣີວິວເນາະ ລົດຢູ່ໃນປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ເປັນລົດດາວເນາະ ໃນລາຄາ 68,000 บาทเนาะ ดาวน์เดือนละ 2,900 บาทเนาะ ວ່າຈະເປັນຈັ່ງໃດເດີ້ພີ່ນ້ອງ ວ່າຊິງາມບໍ່ເນາະ ກໍຄືແບບວ່າມັນໃໝ່ນະພີ່ນ້ອງ ບ່າວຍອດກໍເລີຍຈະມາຣີວິວວ່າລົດລາຄານີ້ຄືຢູ່ບ້ານບ່າວຍອດນີ້ບໍ່ມີແລ້ວນະເນາະ รถในสภาพดีเนาะ มาจากศูนย์แบบนี้ไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวบ่าวยอดจะถ่ายเบิ่งพี่น้องเนาะ นี่คือรถพี่น้องเนาะ เป็นรถสีแดงเนาะ เวฟไอ 110 เนาะ หัวฉีดพี่น้อง ในราคา 68,000 บาทนะพี่น้องเนาะ ຄືບ້ານບ່າວຍອดນີ້ ຖ້າດາວນີ້ລາคานี้จะบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ລົດແບບຊີ້ນະ ລົດยี่ห้อนี้ ເພາະວ່າບ່າວຍອດກໍບໍ່ໄດ້ເກັ່ງເລື່ອງລົດດອກພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າທີ່ເຫັນມາເນາະ ຖ້າຫາກว่ายี่ห้อนี้เนาะ จะไม่สามารถซื้อได้นะ ในราคาที่แบบว่าโอเคเนาะ ຄືບ້ານບ່າວຍອດຖ້າຫາກວ່າດາວນະ ບ້ານບ່າວຍອດເນາະ น่าจะถึงเกือบ 80,000 บาทเลยแหละเนาะ ຖ້າດາວໃນລາຄາລົດລຸ້ນນີ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ຖືວ່າເພິ່ນຫາກະຊື້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃໝ່ອ່ຽມເລີຍ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ใหม่เอี่ยมเลย นี่คือในราคา 68,000 บาทเนาะ ດາວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນດາວຈ່າຍ ເປັນລົດລຸງບ່າວຍອດເນາະ พี่เขยเนาะ เป็นรถพี่เขย นี่พี่น้อง ว้าว เนาะ นี่พี่น้อง ในราคานี้นะ คือถ้าหากว่าอยากซื้ออยู่บ้านบ่าวยอดเนี่ย ต้องมีเงินเยอะมากๆ เนาะ ຄືຈັ່ງເປັນຫຍັງເພິ່ນຈັ່ງດາວໄດ້ເນາະ ເພິ່ນຈຶ່ງດາວໄດ້ ເພາະວ່າໜຶ່ງເລີຍພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໃນປະເທດໄທເພິ່ນມີງານເຮັດເນາະ ງານທຳ ຄືເພິ່ນສາມາດດາວໄດ້ ເພາະວ່າເພິ່ນຢູ່ບ້ານເພິ່ນກະບໍ່ໄດ້ມີໂອກາດທີ່ຈະໄດ້ຊື້ລົດເນາະ ໄດ້ໃຊ້ລົດງາມໆ ແລ້ວກໍເປັນລົດເຈົ້າຂອງແບບຊີ້ ສ່ວນຫຼາຍກະຈະຢືມໝູ່ ຖ້າວ່າໄປໃສນະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍເລີຍຕັດສິນໃຈຊື້ເນາະ ຖືວ່າຊື້ດາວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນກໍຈ່າຍທຸກເດືອນທຸກເດືອນເນາະ ເພິ່ນຈ່າຍມາ 5-6 เดือนแล้ว ถือว่ายังใหม่อ่องต่องเลยเนาะพี่น้อง ໃໝ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ นี่คือทำงานในประเทศไทยเนาะพี่น้อง ดาวน์รถในประเทศไทย ນີ້ເປັນລົດ ບໍ່ແມ່ນຂອງກັອບເດີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ຄືຂອງຮອນດ້າເນາະ ຮອນດ້າຢ່າງດີເດ້ ຄືບ້ານບ່າວຍອດເນີ້ຍ ຖ້າຫາກວ່າສ່ວນຫຼາຍເນາະ ໃຊ້ລົດລຸ້ນນີ້ ຄືໃນໝູ່ບ້ານບ່າວຍອດນະ ກໍຍັງເປັນລົດທີ່ແບບວ່າເປັນຂອງຈີນກັອບນະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າຖ້າຫາກວ່າຄືຢູ່ປະເທດໄທນີ້ ເພິ່ນຈະບໍ່ມີເນາະ เพิ่นจะไม่มีของจีนก๊อปนะ ส่วนมากก็จะเป็นที่เขาใช้เนาะ รถมอเตอร์ไซค์ก็มียี่ห้อยามาฮ่าเนาะ ฮอนด้าเนาะ แล้วก็ซูซูกิเนาะ ที่มันมีขาย แต่ว่าซูซูกินี่บ่ค่อยเนาะ แต่ว่าส่วนมากที่นิยมส่วนมากก็คือฮอนด้า ยามาฮ่าเนาะ ที่นิยมใช้อยู่ในประเทศไทยพี่น้อง ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຄືບ່າວຍອດຢາກໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ເບິ່ງວ່າຄວາມໃໝ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ รถราคานี้ไม่มีนะเนาะ ถ้าจะซื้อรถราคานี้ ບ້ານບ່າວຍອດນີ້ຄືບໍ່ມີ ດຽວບ່າວຍອດຈະແພນກ້ອງໃຫ້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ເປັນສີแดงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสีแดงที่ยังใหม่ยังเอี่ยมอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໃຊ້ມາກໍຫຼາຍເດືອນແລ້ວນະພີ່ນ້ອງເນາະ แต่ว่าคืออยู่ในประเทศไทยทำไมถึงยังเอี่ยมเนาะ หลายเดือนแล้วยังเอี่ยมอยู่ เพราะว่าหนึ่ง ไม่มีโคลนตมเนาะ ບໍ່ໄດ້ຂີ່ໄປຫາຂີ້ຕົມພີ່ນ້ອງ ຂີ່ກໍມີແຕ່ແບບວ່າທາງລາດຢາງຢ່າງດີເນາະ ກໍເລີຍຍັງງາມ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ນີ້ເຫັນບໍ່ເນາະ นี่คือรถเนาะที่มีราคา 68,000 บาทอยู่ในประเทศไทยพี่น้อง ງາມບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບ່າວຍອດຢາກໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ວ້າວ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ นี่คือรถเนาะของพี่เขยเนาะ หรือว่าลุงของบ่าวยอดนั่นเองพี่น้อง ທີ່ເພິ່ນໄດ້ຊື້ ເພິ່ນຜ່ອນຢູ່ໃນປະເທດໄທເນາະ ກໍຈະມີทะเบียนบ้านของนายจ้างเนาะ แล้วก็ที่อยู่เนาะ แล้วก็ใบอนุญาตทำงานเนาะ แล้วก็ทำงานจริงไหมเนาะ ก็สามารถผ่อนจ่ายได้นะพี่น้องเนาะ สามารถดาวน์ได้นะ นี่คือดาวน์อยู่ในประเทศไทยในราคา 68,000 บาทพี่น้องเนาะ ยังใหม่ เป็นเวฟเนาะ รถเวฟไอเนาะ เวฟ 110 นะ ถ้าบ้านบ่าวยอดก็ได้ แวะจะไป แต่ว่าถ้าหากว่าอยู่ลาวเนาะ เขาจะไม่ได้ฮ้องแบบนี้นะ เขาจะฮ้องว่ารถไทยเนาะ รถไทย รถไทยคือรถเป็นฮอนด้าเนาะ รถฮอนด้านะคือรถไทย บ้านบ่าวยอดนะ ເພິ່ນຈະບໍ່ໄດ້ຮ້ອງວ່າລົດຮອນດ້າເດ້ພີ່ນ້ອງນະ ຮ້ອງວ່າລົດໄທເນາະ ນີ້ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ยี่ห้อนี้ถ้าหากว่าไปซื้ออยู่บ้านบ่าวยอดนะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าอยากจะซื้อนะ ไม่มีเนาะ ถือว่ารุ่นนี้เขา มันแพงมากเนาะ ส่วนมากก็จะใช้รถจีนรถหยังพี่น้อง ถ้าหากว่าซื้อรถรุ่นนี้นะ ที่เป็นแบบนี้เลย คือทุกคนก็ไม่ได้ค่อยใช้กันเนาะ ส่วนมากก็ใช้เวฟจีนที่ราคาถูกกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ບ້ານບ່າວຍອດນະພີ່ນ້ອງ ກໍຈະບໍ່ໄດ້ໃຊ້ລົດແບບນີ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ໃຊ້ລົດยี่ห้อนี้ ส่วนมากก็จะใช้รถจีนเนาะ เพราะว่าไม่มีเงินซื้อนะ แบบนี้มันค่อนข้างที่จะแพงมาก ถ้าบ้านบ่าวยอดเงินกีบเนาะ ก็ 30 กว่าล้านเนาะ 30 กว่าล้านกีบ ก็คือคนปกติคือจะไม่ค่อยซื้อเนาะ ไม่มีทุน ไม่มีอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ที่จะมาซื้อรถแบบนี้ ถือว่าถ้าอยู่ประเทศไทยเนาะ ก็สามารถซื้อได้พี่น้องเนาะ คนลาวเรา